สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft แปลงร่างเป็นน้องหมา Ben แกล้งพี่เคนแล้วก็จะไปช่วยสร้างบ้านให้ Ben อยู่กันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปหาพี่เคนกันก่อนเลยจ้าโอเคก่อนอื่นนะเราจะต้องแปลงร่างกลายเป็นน้องหมา Ben กันก่อนนะคะ เอาล่ะเจ้า Ben ขอยืมร่างหน่อยนะเฮ้ยเอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็แปลงร่างเป็น Talking Ben กันก่อนแล้วเนาะช่วยโอเค เรากลายร่างเป็นน้องหมา Ben ละเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเราต้องไปตามหาพี่เคนนี่นะไอ้เจ้า Ben หลบนะหลบในโอ้โหเดี๋ยวทำไมลูกกระตามันเจือจางแบบนั้นล่ะ โอเคโอเค พี่เคนได้อยู่แถวนี้นี่แหละ ชอบอยู่ตามหมู่บ้านใช่ไหมเมื่อกี้นะคะ เห็นพี่เคนเนี่ยอยู่แถวหมู่บ้านพอดีเลย นั่นไงกำลังตัดไม้อยู่พอดีเลย เราต้องสวมรอยเป็นน้องหมา Ben นะ เพราะว่าใน map นี้นะคะ มันจะมี Ben เยอะแยะไปหมดเลยแหละ
โอ้ทำไมชีวิตมันช่างลำบากขนาดนี้เนี่ยแถวนี้ไม่เห็นจะมีหินเลยอ่ะไม่รู้จะไปตอกที่ไหนดีเนี่ย
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี เฮ้ย
ฮ่าตอนนี้ดีกว่า
เฮ้ยพี่เคน
เฮ้ยอาจีเฮ้ยทำไมชาวบ้านกลายเป็นหมาเบนกันหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังเป็นชาวบ้านอยู่เลยอ่ะอาจีเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผีหลอกอ่ะทำไมมีหมาเบนหลายตัวเนี่ย
เฮ้ยไม่ดีหรอ มีหลายตัวเนี่ย
หรือว่าชาวบ้านเขากลายเป็นหมาเบนหมดแล้วเนี่ย
ทำไรอะก็ตอกไม้หรอเดี๋ยวช่วยตอกเดี๋ยวช่วยตอก
อาจีอ่ะเฮ้ยเจ้าเบนบ้ามารูดไม้พี่เคนทำไมเนี่ยโอ้กว่าจะตอกได้สักอันเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นขวานยังไม่มีใช้เลยนะ
จะไปไหนอะ
นี่แน่นี่แน่ตัวนี้ใช่ไหมมันรูดพี่เคนเนี่ยเฮ้ยหน่อยแน่
จะตอกไม้ไปทำอะไร เขาเองโหตาถ่วยจริงเลย
ตอกไม้ต่อดีกว่า
จะตอกอีกเหรอ
อยู่ดีชาวบ้านก็อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องตอกหรอกไม่ต้องตอก
ไม้พี่เคนเดี๋ยวแล้วพี่เคนจะเอาไม้ที่ไหนสร้างบ้านแล้วเนี่ยจะมืดอยู่แล้วนะอาจี
เดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วยอะ นี่ไง เอาสีเขียวปะ
ฮะไม้สีเขียวไม้อะไรอ่ะอ๋อ
ไม้สวยนะไม้วับสีเขียวง่า
สวยจุงเบยโอ้สีพาสเทลด้วยลองดูดีว้าขอบคุณนะคุณเบน
ชอบปะล่ะชอบปะล่ะ
ว้าดีจุงดีจุงดีจุงถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านให้หมาเบนอยู่กันดีกว่า
ไอ้เดี๋ยวมันจะไปสร้างบ้านให้เขาไง
หาของกินของกินอ้าวอาจีอ้าเอ้ยมีพี่เคนเดียวอ้าวเฮ้ย
ไม่ให้กินไม่ให้กิน เอาไปให้บล็อกเดียว
เรื่องเดียวเราจะกินยังไงอ๋อโอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ไปแล้วโอ้ยโอ้ยทำไมหมาเบนใจร้ายจุงไปคุณโกเลมครับช่วยพี่เคนด้วยครับโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยซ่อนในบ้านนี้ดีกว่านี่แน่ล็อกประตูเลยเฮ้ยเข้ามาไม่ได้หรอกนะ
ไปสร้างบ้านแล้วเร็ว แล้วเร็ว โกเลมไม่ช่วยหรอกจะแอบเหรอ เฮ้ยอย่าเข้าไป จะเข้าไปทำไมอ่ะ คิดว่าจะเปิดไม่ได้เหรอ
ดื้อแน่จริงก็เข้ามาดิอ้า
นี่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีประตูอยู่เข้ามาได้ไงเนี่ยอ้าอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปเลยไปสร้างบ้านแล้ว
โอ้กินแครอทก็ได้โอ้ยทำไมชีวิตอาภัพขนาดนี้เนี่ย
ยังจะเก็บเสบียงอีกเหรอเอ้ยไม่ต้องเก็บแล้วมันเยอะแล้ว
โอ้แล้วกินแครอทเมื่อไหร่มันจะอิ่มมาเนี่ยโอ้ เมื่อกี้จะกินขนมปังหน่อยก็ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย กินเบคอนถั่วแดงดีกว่าไหม
หมาเป็นใจร้ายจุงเบยไม่เห็นนิสัยดีเหมือนหน้าตาเลย
นี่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 เบคอนถั่วแดงเอาไปเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอาหารกระป๋องเหรอ
เบคอนถั่ว
อุ้ยอาหารสุนัขกระป๋องว้าวอาหารถั่ว
ไม่ใช่ กระป๋องถั่ว
อร่อยจุงเบยโอ้มีบัฟด้วย
กินแล้วมีบัฟด้วยนะ
โอ้สุดยอดโอ้โหเมาควันออกหัวเลย
อะไรไหมอะไรไหม
โอ้ขอบคุณนะคุณเบนนะว้าเออตีทำไมเนี่ยโอ้ โอ้โอ้
Yes no Yes no
อุ้ย อุ้ยจะ ตายแล้วจะตายแล้วไม่อยู่แล้วหา
yes no yes no
ที่สร้างบ้านดีกว่า
no no ไปไหนอ่ะเฮ้ยรอด้วยดิ
หาตรงนี้ก็แล้วกันนะเนี่ยตรงนี้กำลังว่างเลย
โอ้ยฝนตกเลย
นี่เดี๋ยวสร้างบ้านสีเขียวทั้งหลังเลยดีกว่าต้องสวยแน่ๆเลย
โอ้ ย ฝนต้องตกแน่ๆเลยเขาว่าแล้ว
เออแต่มีสีเขียวโทนเดียวเองอ่ะเอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ
เฮ้ยไม่เอาดิมันต้องเขียวสลับเขียวอ่อนเขียวเข้มดิไม่เอาไม่เอาไม่เอาลบทิ้งลบทิ้ง
อ่า อาจีเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว้าคุณเป็นทำไมเนี่ย
ล้างไพ่ล้างไพ่
อ๋อบ้านพี่เคนโอ้โหหมดเลย
ไม่เอาแบบเนี้ย
ทำไมถึงทำอย่างนี้เนี่ยโอ้ย
ก็ไม่ชอบแบบเนี้ย
แล้วอย่างนี้วันนี้พี่เคนจะสร้างบ้านเสร็จไม่ดูสิมันมืดไปหมดแล้วเนี่ยอ้าว
ก็เป็นน้องหมาเบนก็ต้องเลือกบ้านเองได้
ทำไมตีไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไม่ตีไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยบั๊กวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปในบักซะหน่อย
ว้าเฮ้ยหมาเบนเต้นได้
นี่ไงเขาเอง
ว้า ก็ว่าคุ้นๆอยู่โอ้โหใช่หน้าเหมือนหมาด้วยเอาไม่ใช่
โอ๊ยเออเดี๋ยว
อ๋อนี่เองเหรอน้อยเนี่ยมันอาจมากเลยอุ้ยมาหลอกพี่เคนได้ลงคอ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่เคนเขาจะช่วยพี่เคนมาสร้างบ้านให้เบนอยู่อ่ะ
อุ้ยถอดชุดแล้วเหมือนน้องแมวเลย
เอ้ยน้องหมาต่างหากเล่า
ว้ากลายเป็นหมาเป็นอยู่แล้ว
เขาเป็น talking Ben เลยนะ จะเอา yes หรือเอา no ดีอะ
ไม่เอาทั้งคู่อ่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างบ้านให้น้องหมาเบนกันดีกว่าเนาะเราจะเริ่มใช้สีนะคะที่เป็นสีเขียวนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าบ้านของเบนเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะคะตามจินตนาการของเราเนาะแล้วก็มันจะเป็นสีเขียวอ่อนผสมกับสีเขียวเข้มนะคะเราจะเลือกมาสลับสองสีแบบนี้เนาะซึ่งความกว้างคูณยาวของบ้านนะคะก็จะประมาณเก้าคูณเก้าด้วยกันนะคะ
เอากว้างๆเลยนะอ้อมพี่เคนเตรียมเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้อย่างเยอะเลยเขาบอก
เพราะว่านอกจากเราจะสร้างบ้านให้เบนอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้เสร็จเลยนะคะเราก็จะมีพวกแบบอาหารตกแต่งด้วยนะแล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องสร้างโครงสร้างของบ้านให้เสร็จกันก่อนเนาะ
อุ้ยเขาบอกเลยนะอาหารที่พี่เคนเตรียมไว้ให้ ชั้นหนึ่งภัตตาคารห้าดาวเลย
เออมันจะกินได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยกินได้ดิกินได้ดิ
เขาว่าฟันหักแน่ๆเลยถ้ากินได้นะ
เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะ
พี่เคนชิมไปคนเดียว
บอกเลยนะมิชลินสิบดาวยังแพ้บอกเลย
ถ้างั้นเขาไม่ชิมนะเขาให้พี่เคนชิมคนเดียวทั้งโต๊ะเลยนะ
อาจี อู้ใจร้ายจุง
นี่สีเขียวสวยเปล่า
โอ้โหนั่นอะไรกันเนี่ยโอ้โห
นี่ไงบ้านหมาเบนน่ะเขาก็จะเป็นโทนสีเขียวๆแบบนี้นี่แหละ
โอ้คล้ายๆอยู่นะ
แล้วก็นี่ก็จะเป็นพื้นบ้านเนาะเราจะออกโทนสีน้ำตาลดีกว่านะเนี่ยแล้วก็จะปูพื้นบ้านเป็นแบบนี้นะบ้านก็จะหลังใหญ่นิดนึงเพราะว่ามีเฟอร์นิเจอร์หลายอย่าง
ก็พื้นบ้านของน้องหมาเป็นนะก็สีน้ำตาลนะดิ
ใช่เพราะว่าพื้นบ้านเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะเนาะแล้วก็ตรงนี้นะนี่เราจะปูพื้นออกมาตรงนี้เอามาใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็กำแพงบ้านเนี่ยอืมตอนแรกเนี่ยเราก็กะว่าจะหาเป็นสีออกลายๆสีเขียวใช่ไหมแต่ว่ามันหาไม่ได้ก็เลยต้องใช้พวกสีเขียวมะนาวคอนกรีตนะคะกับแบบว่าสีเขียวแพนวับเนี่ยเอามาผสมกันเนาะ
เฮ้ยแต่ก็ดูเข้าอยู่นะ
แต่ถ้ามันมีลายดอกไม้ด้วยก็จะแบบแจ่มกว่านี้นะนี่ก็ดูคล้ายคลึงที่สุดแล้วล่ะสำหรับบ้านของเบนนะเนาะ
โอ้โห
เบนต้องชอบไปแน่เลย
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นพื้นบ้านสีน้ำตาลทั้งหมดเลยเนาะก็คร่าวๆเนี่ยโครงสร้างบ้านก็จะใหญ่ประมาณนี้นี่แหละแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะทำเป็นกำแพงบ้านเนาะโอเคแล้วก็จะทำสูงนิดนึงแต่ว่าบ้านของในวันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะแต่ว่าจะเป็นหลังคาสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะเนี่ยแล้วก็จะวางแบบเนี้ยเขียวอ่อนกับเขียวเข้มแบบนี้นะคะ
อุ้ยดูดิพอวางสูงๆแล้วสีใช่เลยนะเนี่ย
มันก็คล้ายๆอยู่ดูไกลๆนะ
เหมือนในเกมที่พวกเราไปเล่นกันเลยเนาะ
ดูร้อยเมตร <laughs> คล้ายๆกับในเกม Roblox กันเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นกำแพงบ้านนะคะเดี๋ยวก็จะใส่กระจกทีหลังเนาะ
อ๋อสีพาสเทล
นี่เลยเราจะใช้ fog light นะคะโคมไฟ fog light เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ
โอ้โคมไฟสีใหม่เหรอสวยจัง
ดูดิ ใช่นี่ไงสวยปะล่ะให้แสงสว่างอย่างดีเลยนะแต่ว่าเราเลือกเป็นโทนสีม่วงแบบนี้นะขอบสีม่วงเนาะ
โอ้โหอย่างนี้มองขึ้นมาข้างบนนี่ถึงกับตาบอดเลยไหมเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเบนในจินตนาการของเราเองเนาะ
แสงจ้าจุงเบย
เราอยากได้แบบนี้นะเราก็จะลองสร้างแบบนี้ดูแหละว่ามันจะเหมาะกับเบนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้นะคะก็จะเป็นหลังคาบ้านเนาะหลังคาบ้านนะคะเราก็จะเลือกสีแดงผสมกับสีชมพูนะคะเดี๋ยวระวังตีกรอบหลังคาบ้านไว้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะยาวเข้ามาในขอบแบบนี้นะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องปัก lantern เยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าหลังคาของเราเนี่ยมันก็สว่างนะคะเพราะว่าใช้บล็อกที่เป็น fog light นะคะอันนี้ก็จะเริ่มสร้างหลังคาแล้วนะ
บอกเลยนะว่าถ้าขืนซอมบี้เข้ามาเกิดข้างในหลังคาเนี่ยตาบอดตายเลย <laughs> สว่างเกิน
ไม่เกิดอยู่แล้วที่เกิดแต่เกิดอย่างเดียวเกิดพี่เคนนี่แหละ
อาจี
<laughs> อันนี้ก็หลังคานะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะเนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นี่แหละเราจะใช้พวกบันไดนะคะพวก stair เนี่ยเข้ามาช่วยเนาะ
อ๋อพอจะเสร็จแล้วสวยจัง
นี่แล้วก็ทำเป็นบล็อกออกมาแบบนี้ค่ะเนี่ยวางบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะสีแดงไว้แบบนี้ด้วยนี่แล้วก็ตรงนี้ค่ะมุมเนี้ยเราจะตกแต่งด้วยบันไดสีแดงเลยนะคะแล้วก็ปิดข้างบนนิดหน่อยด้วย slab นะคะอันนี้ลงมาก็เป็นบันไดสีแดงเหมือนกัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสลับสีด้วยดี
เอาเป็นสีชมพูดีมาก
เอาเลยเอาเลยจะได้พาสเทลหน่อยเนาะ
เพราะว่ามันตัดกันดีนะใช่มันจะออกสีพาสเทลนิดนึงโอเคแล้วก็ใส่เป็นขั้นบันไดสีชมพูลงไปนะคะให้มันยื่นออกมาแบบนี้เนาะมันจะได้เหลื่อมล้ำกันนิดนึงนะให้มันดูแยกๆกันหน่อย <laughs> ไม่อยากจะแบบว่าให้มันเป็นโทนสีเดียวกันหมดอะนะเดี๋ยวมันจะดูจืดจนเกินไปอะเนาะนี่แล้วก็ข้างบนข้างบนอะใส่เป็นอะไรดีอะมีกระจกตกแต่งดีปะ
โอ้เป็นขอบเลย ได้เลยตรงกลางเนาะ
เอาตรงกลางเนาะเดี๋ยวนะต้องไปหากระจกขอบอะอยากได้ขอบแดงอะ
เฮ้ยพี่เคนมีอยู่มีอยู่เดี๋ยวเอาไปให้
เดี๋ยวพี่เคนเตรียมไว้ให้เลยนะนี่ได้แล้วหลังคาสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นขอบกันศาสตร์เนาะเราจะใช้เป็นบันไดสีชมพูนะคะตกแต่งอีกทีนะคะแบบนี้นะคะวางตามขอบไปเลยค่ะล้อมรอบไปนะคะล้อมรอบบ้านทั้งหมดเลยเนาะ นี่แบบนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็อีกด้านนึงเนี่ยก็จะใช้เป็นบล็อกสีแดงนะคะปิดเหมือนกันให้หมดอีกด้านเลยเนาะ
โอ้เสร็จแล้วสองด้านว้าว
มันก็จะเหมือนกันทั้งสองด้านนั่นแหละ <laughs> นี่แบบนี้หลังคาบ้านก็จะดูเรียบๆแบบออกพาสเทลนิดนึงเนาะ
เออดูไปดูมาเหมือนแตงโมเลยอ้าว
เพราะว่า Talking Ben เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการ์ตูนนิดนึงนะ
บอกเลยนะถ้าทำหลังคามีจุดดำหน่อยนี้มันแตงโมชัดเลย
เฮ้ยไม่เห็นจะเหมือนแตงโมตรงไหนเลยข้างในไม่ใช่สีแดงซะหน่อยนี่แล้วก็ใส่รั้วสีชมพูนิดหน่อยค่ะอันนี้จะเป็นแบบว่านั่งเล่นไว้หลังบ้านนะคะ
เป็นมุมระเบียงเนอะเผื่อมานั่งตากอากาศ
เอ้ยนั่งเล่นหมากฮอตดีกว่าอันนี้เราใส่ประตูนะคะเลือกประตูอันนี้ดีกว่าเนาะเอาแบบประตูดั้งเดิมของเราเนาะแล้วก็เดี๋ยวตรงห้องนี้นะคะจะทะลุออกไปนะตรงนี้ก็ทุบไปหนึ่งนี่ตรงนี้ค่ะไว้นั่งเล่นหมากฮอตหมากรุกของเราได้แล้วก็ใส่ประตูลงไป โอเคแล้วเนี่ยใช้ได้แล้วแหละที่มันก็กว้างอยู่นะแล้วก็ตรงนี้นะคะเรากะว่าจะปลูกเป็นพวกกระถางดอกไม้นะคะเราจะเริ่มใส่เฟอร์นิเจอร์กันแล้วเนาะอันนี้จริงๆมันก็มีหลายสีหลายแบบนะคะแต่ว่าเราชอบแบบเป็นพุ่มไม้แบบนี้เนาะ
เหมือนต้นบอนไซเลยเนาะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนต้นบอนไซเหมือนต้นเบอร์รี่มากกว่านะ
โอ้ยเวลาหิวๆก็เก็บกินได้ดิ
เอ้ยเดี๋ยวกันฟันหักนะ <laughs> โอเคค่ะก็กระถางดอกไม้เนี่ยเราก็จะวางเรียงไว้แบบนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเปลี่ยนเป็นกระจกขอบแดงแล้วกันนะ
เป็นไงสวยป่ะสวยป่ะ
นี่แล้วก็กระจกก็จะเปลี่ยนนะคะอยากได้กระจกขอบขาวอ่ะมันน่าจะดูดีกว่านะเนี่ยแบบเนี้ยดูเป็นบ้านแบบบ้านการ์ตูนมากขึ้นนะคะนี่แล้วก็ใส่กระจกขอบขาวไปให้ทั่วเลยเนาะเอ้าเจ้าเบนเอาไปในบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเจ้าของบ้านนะเนี่ย
เฮ้ยบ้านไม่ทันเสร็จเลยเจ้าของมาแล้ว
เจ้าของบ้านเข้ามาสำรวจละ <laughs> เอาสร้างบ้านให้เขาถูกใจเอาเปล่ารอบๆบ้านนะคะก็จะมีกระจกเยอะแยะเลยนะอยากให้เห็นวิวรอบๆบ้านนี่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกันศาสตร์นะคะวางไว้ข้างบนเนาะไม่อยากจะแบบว่าให้มันเป็นโทนสีเดียวกันหมดอะนะติดออดนิดนึงนะคะนี่
อ่าต้องเต็งต้องเต็งต้องเต็งมีใครอยู่ไหมครับ
มีเบลด้วยมีกระดิ่งด้วย <laughs> นิ่งนองนิ่งนอง
เปิดไหมครับ <laughs> ไม่มีใครเปิดเลยอ่ะ
ไม่มีใครอยู่กดทำไม <laughs> ยังไม่มีใครอยู่ <laughs> อยู่ข้างนอกกันหมดแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้นั่งไม้ยาวค่ะเราก็จะวางไว้สักสามตัวนะคะไว้หน้าบ้านเนาะ
อ่าสบายจุง
นั่งได้ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเราใส่รั้วนิดหน่อยดีกว่าเนาะก็จะเป็นประตูกั้นรั้วนะคะก็จะเลือกเป็นสีฟ้าดีกว่านะ
โอ้โหพาสเทลพาสเทล
ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> เหลือปัก lantern เนาะเดี๋ยวให้พี่เคนปัก lantern นะคะ
นี่เลยอ lantern รอบๆเลยนะนี่ยาวๆไป
ปักห่างๆก็ได้นะไม่ต้องติดกันสักเท่าไหร่หรอก
นี่เลยเอาไปเอาไปเอารอบๆบ้านเลยเนาะจะได้สว่างๆอ่ะไม่งั้นตอนกลางคืนนะเดินเดินอยู่นะ
อืม ไม่ต้องทีมากหรอก
creeper มาถึงอ่ะสี่ตุ้มลาก่อยนะ
เฮ้ย มันตุ้มอยู่แล้วรัศมีสามบล็อกไม่ใช่หรอ
โอ้ไม่ไม่น่ารอดนะ
ไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเราเน้นตกแต่งให้บ้านของเบนมากกว่านะ
โอ้หลังใหญ่จุง
นี่ มาเลยเฟอร์นิเจอร์ต่อไปตู้เก็บของ
ว้าวเปิดได้ด้วยดูดิ
เปิดได้เก็บของได้จริงๆนะ
ฮะจริงเหรอโอ้เปิดได้จริงด้วย
ใช่ เราต้องคลิกขวาอีกทีอ่ะเราถึงจะเก็บของได้อันนี้โมเดลลูกโลกนะ
โอ้โหไปเก็บข้างบนเลย <laughs> จะได้นะลูกเลิกหมุนไม่ได้อ่ะ
ไอ้ถ้าหมุนได้มันก็จะแหลกมากเลยนะแล้วก็อันต่อไปค่ะนี่เลยเป็นที่ประจำของเบนนะคะพวกโซฟาสีแดงแล้วก็โต๊ะนะคะเราจะเลือกเป็นโต๊ะสีแดงกับโซฟาสีแดงเนาะแล้วก็โทรศัพท์ค่ะ
โอ้โหนี่เป็น
นี
iconic เลยเนี่ย
่ นี่ไง
<laughs> ใช่เลยเนี่ยอ้อมโอ้โห
Talking Ben <laughs> ต้องมานั่งคอยรับโทรศัพท์นะเห็นปะ
เหมือนเด้เหมือนเด้ แต่ตาเบลอไปหน่อยนะอยู่ข้าวอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะดีสายตาเบลอมากเลยฝ้าฟางมากเลยมีโคมไฟนิดหน่อย
อ่าสบายจุง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่นั่งของเบนเขา
เฮ้ยโคมไฟเปิดปิดได้ด้วยไม่เห็นสว่างเลย
ใช่ มันดังครักครัก
แค่แค่อย่างเดียวลืมจ่ายค่าไฟเปล่า
นี่บ้านน้องแมวกะว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงน้องแมวทอมนะคะแต่ต้องไปตามหาจับน้องแมวทอมก่อนนะ <laughs> นี่น่ารักปะล่ะนี่มีถาดน้ำให้เสร็จเลยนะคะถาดอาหารให้เสร็จเลยต้องหาเพื่อนซีมาอยู่ด้วยเฮ้ยทอฟฟี่ก็มีนะ
อ๋อทรีออทรีดู
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ผิดวันแล้วพี่พี่เครู้เปล่านี่คืออะไร
กำลังอยากกินเลย หาเครื่องเล่นแผ่นเสียงเหรอ
ใช่แล้วถูกต้ม
โอ้เป็นรุ่นที่ไม่ต้องใช้ลำโพงด้วยนะเนี่ยลำโพงในตัว
เออเป็นรุ่นที่พังแล้วนะตั้งโชว์ได้อย่างเดียวเล่นไม่ได้
อาจี อ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่ทันได้เล่นเลยโอ้ไม่
มันเล่นไม่ได้แล้ว นี่แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นชั้นวางทีวีเนาะนี่เก็บของได้จริงๆนะ
ว้าเปิดได้ด้วยเปิดได้ด้วยนี่ไงเปิดได้
แล้วก็เก็บของได้จริงๆด้วยนะ
สวยจุง
แต่ว่าต้องคลิกขวาอีกรอบเนาะมันถึงจะเก็บของให้ได้นะเราเลือกเป็นทีวีแบบหนวดกุ้งดีไหม
ได้เลยจะได้ย้อนยุคหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนะมันต้องมีโซฟาด้วยดินี่โซฟาเอาเป็นแบบสีโอรสสีแดงๆสีชมพูนี่หน่อยปะ
โอ้โหอ้าวน้องหมาเบนกดตายนั่งบังเลยดูดิ <laughs> บังเต็มจอเลย
แบ่งๆกันไงเผื่อเบนเขาเบื่อไงเขาก็มานั่งดูทีวีตรงนี้ไงนี่ทีวีหนวดกุ้ง
โอ้โหรุ่นทรานซิสเตอร์ด้วย
<laughs> แล้วก็นี่เลยคอนโซล
โอ้ย เอ็น อี เอส นี่นะอยากเล่นจุงคิดถึงจุงเลย
มันต้องเล่นคู่กับทีวีใช่เปล่า
นี่เลยเวลาจะเสียบตลับต้องเป่าด้วยนะ
อ่ะหนังสือเรียน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำลงตำรานี่วางให้เสร็จ
มันไม่เคยเข้ากันเลยนะอ้ำต้องเล่นเกมกันสิหนังสืออ่านทีหลัง
<laughs> นี่ปฏิทินนี่นะจะได้ไม่ลืมวันลืมคืนเนาะ
โอ้โหปีไหนเนี่ย
แล้วก็นาฬิกานี่วางไว้ตรงนี้
เฮ้ยนาฬิกาตายไม่เดินเลย
ลืมใส่ฐานเปล่า
อาจื๋ยวิ่งไปซื้อถ่านแป๊บ
อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นของเรานะต่อไปก็เป็นโซนห้องนอนใช่ไหมก็จะมีเตียงสักสองเตียงแล้วกันเนาะเผื่อนอนดิ้นนะ
โอ้โห น้องหมาเป็นเจ้าหน้าที่ละสองตัวเลยครับ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย พี่เคนมาดึงดึงกันแล้ว
ว้าเน่งหนึ่งเน่งหนึ่งสนุกจุง
ไม่ใช่แทมโบลีน
ใช้งานผิดประเภทนะ
แล้วก็ตู้เก็บของนี่เปิดได้จริงๆนะแล้วก็เก็บของได้นะคะก็เหมือนเดิมเลยเราต้องคลิกขวาอีกรอบนะคะแล้วก็จะเก็บของในตู้ได้นะคะ
ว้าสุดยอด แถมมีแอนิเมชันด้วยนะนี่
แต่ว่าเราเลือกเป็นตู้ไม้เนาะเพราะว่ามันน่าจะเข้ากับบ้านของเบนนะคะแล้วก็โคมไฟค่ะนี่มีสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะแต่ไฟไม่ขึ้นแต่อันนี้มีไฟนะ
กดเท่าไหร่ก็ไม่สว่างทักทีนะ <laughs> โอ้ย
นี่
creeper จะระเบิดแล้ว
โคมไฟ creeper
โอ้ยมันหลอนอยู่เลย
<laughs> มันเปิดได้จริงๆนะของโคมไฟ creeper เนี่ย
ตื่นขึ้นมาตกใจหลับต่อนะ
แล้วก็โซฟาสีเขียวอ่อน
ฮะโอ้ยตัวนี้สวยไว้นั่งสบายมีหมอนอิงด้วยดูดิ
นี่มาสำหรับนั่งเล่นไง
เอาไว้นอนเล่นเกมไง
ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมีโซนเล่นเกมให้ด้วยนะแล้วก็โซนตรงนี้ค่ะเผื่ออยาก survivor ใช่ไหมก็จะมีพวกเตาเผากล่อง craft นะคะเดี๋ยวต้องมาเพิ่มเติมพวกหม้อปรุงยาเนาะแล้วก็เอ็นวิวนะคะตรงโซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะเราจะเป็นโต๊ะอาหารดีกว่าเนาะจะใส่เป็นโซฟาสีแดงเก้าอี้สีแดงดีกว่าเนาะถ้าทางเบนเขาจะชอบโซฟาสีแดงเป็นพิเศษนะคะเอาล่ะแล้วก็โต๊ะสีขาวดีกว่าเนาะตัดกับสีแดงนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาวางอาหารอีกทีเนาะ
อุ้ยนั่งได้ด้วย
นี่เป็นไงล่ะ
นั่งด้วยดีนั่งด้วยดีฮ่า
เอ้าพี่เคนไปเชิญเบนตัวจริงเข้ามานั่งดิ
เฮ้ยนั่นไงเป็นตัวจริงอยู่ข้างหลัง
ไอ้เบนไหนเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ยังสร้างไม่ทันเสร็จเลยอ่ะ
อ๋อฉันมาตรวจบ้านของเธอว่าเธอสร้างบ้านให้ฉันถูกใจป่ะเดี๋ยวฉันมานะฉันไปทำงานแป๊บ
อาจีอ้าวไปซะแล้ว
ไปทำงานแล้ว
เออเขาไม่ค่อยชอบบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
โอเคค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะโซนตรงนี้เรากะว่าจะปิดให้มันมิดชิดนิดนึงเนาะเพราะว่าจะเป็นโซนห้องน้ำนะคะห้องน้ำเนี่ยก็มีเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะปิดเป็นกำแพงทึบนิดนึงนะคะแต่ว่าก็จะเน้นเป็นสีเขียวเป็นหลักเนาะใช่แล้วค่อยใส่ประตูทางเข้าออกตรงนี้เนาะแต่ว่าจะขอปิดให้หมดก่อนนะ
แล้วก็ใส่ประตูตรงนี้เนาะ เอาเป็นประตูไม้วาร์ปแล้วกันเนาะจะได้สีสวย
เฮ้ยมันต้องเป็นสีเขียวอยู่แล้วเพราะว่าเบนเขาชอบสีเขียวใช่ไหมเออไม่รู้ว่าเขาชอบจริงหรือเปล่านะแต่ว่าต้นฉบับเขามันเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประตูทางเข้าออกนะคะของห้องน้ำเนาะ
ๆว้าเขียวพอดีเลย
นี่ห้องน้ำเป็นไงล่ะ เอิ่มแต่มีหน้าต่างนะ
เออมันจะแคบไปไหนวะเนี่ย
ไม่แคบหรอกนะวางเฟอร์นิเจอร์ได้นี่
จะหายใจออกไหม อุ้ยอาบน้ำว้าวเดี๋ยวลองดูดิ
อ่างอาบน้ำ แช่น้ำร้อน
ชา อ๋อสบายจุงขอสบู่หน่อย
ฮาซามูไม่มีอ่ะ
อาจี
ใช้ผงซักฟอกแทนได้เปล่า
เฮ้ยมีก๊อกน้ำด้วยเดี๋ยวลองดูดิ
ใช่มี shower ด้วยฝักบัว
อ่าอุ้ยอาบน้ำได้จริงด้วย
นี่โอ้โหน้ำรั่วปะเนี่ยพี่เคน
อ๋อสบายจุงเย็นฉ่ำเลยลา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 อยากอาบนะดิ
เดี๋ยว อย่าลืมปิดน้ำนะ
ดื้อไม่ให้อาบหรอกนะ
น้ำแรงมากเลย เฮ้ยเธอยังไม่อาบหรอกนะ
ปิดน้ำกันดีกว่าช่วยกันประหยัดน้ำนะ
อาทิตย์หนึ่งค่อยอาบ เออเดี๋ยว อันนี้มันชักโครกใช่เปล่า
โอ้กำลังปวดเลยรุ่นใช้งานได้จริงเลยเนี่ย
เอ้ย
อ่าปวด
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งนั่งยังไม่เสร็จเลยใจร่มๆก่อน
ยังไม่เสร็จเหรอ กำลังสบายเลยอ่ะ
แล้วก็อ่างล้างมือเปิดน้ำจริงๆ
โอ้ยมีแปรงสีฟันยาสีฟันด้วย
นี่เปิดน้ำแล้วโหน้ำท่วมเลย
โอ้โหน้ำไหลแรงมากเลยเนี่ยปากจะหลุดไหม
นี่กระจกด้วยฮะกระจกมัวไปหน่อยนะ
อ๋อเอ้ยอ้าว เออเราสองคนเป็นผีไปเนี่ย ไม่มีเงาในกระจก
เดี๋ยวกระจกมันมัวไปหน่อย
น่ากลัวจุง
นี่เพื่อความสุนทรีพี่เคนเขากล่าวว่าจะมีวิทยุในห้องน้ำด้วยนะ
โอ้โหจัดไป
นี่ไงแช่น้ำหรือว่าอาบน้ำก็ฟังเพลงไปด้วยนะ
โอ้โห ห้องน้ำเล็กแค่นี้นะอ้อมหูพังเลยนะ ลำโพงใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ครับเปิดเบาๆไว้ดีอย่าเปิดดังมากนะ
โอ้ยเซนเซอร์เรา
อันน่ามีดีกว่าไม่มีนะแล้วก็โซนตรงนี้ค่ะตรงเกมเมอร์ตรงนี้เนาะเผื่อเบนเนี่ยเขาอยากจะแบบว่ามาเล่นคอมตรงนี้นะคะหรือว่ามาเล่นเกมตรงนี้เนาะ
โอ้ตรงนี้นี่สำคัญมากเลยนะถ้าไม่มีคอมเนี่ยอด่เล่นเกมเลยนะ
นี เก้าอี้เกมเห็นเปล่า
Minecraft ก็จะเล่นไม่ได้ Roblox ก็จะเล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย
แล้วจะมีแบบว่าโต๊ะตั้งคอมเนาะเอาเป็นโน้ตบุ๊กดีปะ
คอม พี ซี นี่ถึงจะแรง
คอมพี ซี เหรอโอ้ยได้ได้ได้นี่ไง
ว้าวกิ๊บเก๋ยูเรกาโอ้โห
ได้แล้วพี่เคนใหญ่พอเปล่า
การ์ดจอจัดเต็มเลย มีแรมด้วยเหรอ
ใช่
มี power supply พร้อมเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด
นี่หูฟังด้วยนะ headphone
ว้าว เฮ้ยขอมาเปลี่ยนสีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะ
มันเปลี่ยน background ได้ด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่เปลี่ยน
โอ้
อาร์ จี บี ได้ด้วย
เอาสีม่วงไหมมาอยากได้สีม่วงอ่ะ
มีครบทุกสีเลยจะบอกให้
อ๋อนี่ไงสวยแล้ว
ว้าแจ่มจุง
เออดีเนาะ อันนี้เป็นโซนเกมเมอร์ของเบนค่ะเนาะแล้วก็มาโซนห้องครัวกันต่อเนาะอันนี้จะเป็นตู้เย็นนะคะเปิดได้จริงๆนะอ๋อเอาดูดีวัตถุดิบพร้อม
โอ้โหของแน่นเลยบอกเลยอยู่นี่ไม่อดตายแน่เลย
อืมแต่หยิบไม่ได้นะ
อ้าว อดกินเลย
แล้วก็อ่างล้างมืออ่างล้างจานอันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานซึ่งเปิดน้ำได้จริงๆนะคะแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวค่ะเก็บของได้จริงๆนะมีลิ้นชักแอนิเมชันนะคะแล้วก็เก็บของได้ค่ะแล้วก็นี่เลยถังขยะ
โอ้ยถังขยะโอ้ยเปิดได้ด้วย
เปิดได้เปิดได้ทิ้งได้ทิ้งได้ตรงเนี้ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวเนาะเราจะกั้นไว้แบบนี้นะคะแล้วก็มีเตาอบด้วยค่ะนี่เตาอบคลิกทีเดียวเนี่ยอาหารพรวดออกมาเลยนะ
โอ้โหเขาบอกเป็นเตาแก๊สด้วยเหรองูเผาเสร็จเลย
ใช่ เงี้ยล่ะนี่พร้อมอยู่เลยนะพร้อมกินนะ
รุ่นนี้นี่ไม่ต้องไปหาวัตถุดิบเลยนะ
นี่มีไมโครเวฟด้วยนะเห็นเปล่ามีแอนิเมชันปิดเปิดได้ด้วยนี่
มีมาม่าไหมอ่ะ
คลิกขวาทีนึงนะอาหารร่วงออกมาเลย
กำลังอยากกินมาม่าเลยอ่ะ
เหมาะจะแบบว่าเอาชีวิตรอดแบบสบายๆเลยพี่เคน อันนี้เคาน์เตอร์ครัวต่ออีกหน่อยนะคะมีกระทะนิดนึงนี่แบบนี้นี่ไงโอเคเราจะทอดอะไรดีไข่ดาวปะ
อ่าเดี๋ยวพี่เคนทำพักกระโดดกำแพงให้กินนะ
แพงเกินแบบว่าถ้าเกิดหมา Ben เนี่ยเขาอยากเข้าครัวเนี่ยเขาก็จะมาเข้าตรงนี้ได้เนาะแล้วก็โซนตรงนี้ค่ะจะเป็นที่ไว้สำหรับนั่งเล่นหมากรุกนะคะหรือหมากฮอตเนาะแต่ว่าจะปลูกต้นไม้นะคะเพราะว่าจะมีชิงช้าค่ะนี่เราปลูกเป็นต้นไม้ดีกว่าเนาะเอาไม้เบิดแล้วกันเนาะเพราะว่าใบไม้มันสีม่วงนี้นะคะแล้วก็ใส่ชิงช้าลงไปค่ะ
ว้าแขวนแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวลองนั่งดิอ่า
มันนั่งได้แต่มันไกวไม่ได้
อ้าวอดไกวเลย <laughs> โอ้จะโชว์ตีลังกาซะหน่อยเนี่ย
เอ้ยแต่ว่ามันก็นั่งได้นะพี่เคนไว้ดูวิวไงแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เก็บของเนาะเก็บของได้นะเนี่ยเปิดได้ปิดได้นะแล้วก็เก็บของได้
โอ้ดีจุง
ส่วนตรงนี้นะมานั่งเล่นหมากฮอตหรือหมากรุกกันดีกว่า
เอ้ยอันนี้เราสำคัญอ้อมแก้มือเปล่าสักตาเปล่าสักตาเปล่า
ไอ้ล้มโต๊ะล้มโต๊ะ
อาจีไม่ทันเล่นเลยเพิ่งล้มเนี่ย
เดี๋ยวมาเล่นไม่ได้มันตั้งโชว์อย่างเดียว
ว้าไม่เห็นมีหมากเลย
โซนตรงเนี้ยไว้สำหรับคล้ายๆกับเก้าอี้ชายหาดดีกว่าเนาะแต่ว่าไม่ใช่ชายหาดนะมาชมวิวดีกว่าเนาะมีร่มด้วยนะอ๋อร่มต้องเอียงนิดนึงนะถ้าไม่เอียงไม่ใช่นะ
งั้นพี่เคนขอนั่งตัวนี้นะ
นี่แล้วก็ปูเสื่อดีกว่าเนาะ
โอ้ถ้าทางจะนุ่มสบาย
เป็นผ้าชายหาดเนาะอ๋อโหยนั่งได้ด้วยเหรอ
โอ้อันนี้ก็สบายนะปูกับพื้นนะนี่
เฮ้ยนั่งมั่งดี อ๋อมันนั่งได้ทั้งสองอย่างเลย
ดีจริง
เอ่มเดี๋ยวนะหัวมันจะเลยล่ม
อาจี
<laughs> วิแดดร้อนแดดร้อนโอเคทั้งนั้นเพื่อความคลายร้อนนะต้องมีกระติกน้ำแข็งด้วย
เอออ้อมข้างในไม่มีน้ำแข็งสักก้อนเลย
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ใส่เลยไปซื้อก่อนไปซื้อที่เซเว่นปะนี่มีโคมไฟนิดนึง
โอ้โคมไฟก็สวยถ้าอย่างนั้นนะนี่ถึงคิวพี่เคนวางแลนตันแล้วรอบๆไปเลย
เออไม่ต้องทีมากกับพี่เคน
เอาทั่วๆเลยนะ
ถ้าทีมากมันดูลายตานะ
เอาแบบไม่ให้มีโจรมาอยู่ข้างๆเลยไงเห็นปั๊บยิงตุ้มเลย
โอ้โห นี่ไม่ให้พวก monster มันเกิดกับเพราะเรา
เสร็จเรียบร้อยว่าสวยจุงไปทำอาหารกันดีกว่าอ้อม
โอเคนะ โอ้ยไม่ต้องทำวางได้เลย
เฮ้ยบอกเลยนะเรื่องกินเรื่องใหญ่
ไอ้เรื่องกินเรื่องเล็กนะเพราะว่าอิ่มแล้ว
อาจี
และเมนูแรกนะคะก็จะเป็นพวกกล่องนมนะคะ
หานมเผือกวะเนี่ยสีม่วงด้วย
เออนมมันนมสีเผือกเลยอะ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเป็นมากะลองค่ะ
โอ้ไม่ต้องหลายล็อตแน่ไว้หลายสี
ขอบอกเลยว่าน้ำตาลขึ้นแน่
อุ้ยกำลังหิวเลย
<laughs> เพราะว่ามัน
อืม
หวานมากเลย <laughs> แล้วก็ออมเล็ตนะคะคล้ายๆแฮมเบอร์กปะ
อุ้ย มีออมเล็ตกับแฮมเบอร์กด้วยเหรอ
ใช่น่ากินมากเลยอ่ะเอ้ยแต่ต้องเป็นหมูนะคะไม่กินเนื้อ
ว้า ข้างบนมีซอสมะเขือเทศเขียนมีข้อความด้วยดูดิ
อ๋อเขียนว่าอะไรอ่ะ
หยิกหยีหยิกหยี
นี่พุดดิ้งรสหมีเอ้ยไม่ใช่หน้าหมีหน้าหมี
อาจี ลีลาขึ้นมาปะเนี่ย
ใช่น้องหมีลิลาคุมะ
เออเดี๋ยวกันนะน้องหมีเขาลูกตาหายไปไหนเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่สมบูรณ์ดีมั้ง <laughs> แล้วก็เค้กอันนี้กินได้จริงๆ
โง่อันนี้ดีกินประจำเลย
แต่อย่าเพิ่งกินนะนี่ต่อไปมีบะหมี่ราเมง
หาไม่ได้เมงเลยเหรอ่
ใช เป็นไงล่ะถ้วยสวยเปล่า
ว้าสุดยอด
น่ากินนะ
มีตะเกียบพร้อม
อย่าเพิ่งกินเดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่เบนโตะ
โอ้ข้าวกล่องญี่ปุ่นอุ้ยตรงกลางอะไรอะปลาโอป่ะน่ะ
เฮ้ยน่ากินเนาะ
ข้างๆก็ไข่หวานเนาะ
ต้องจินตนาการนิดนึงเนาะแล้วก็นี่เลยนมรสสตรอเบอรี่
ว้าววันนี้ของโปรด
เฮ้ยอันนี้เขาก็ชอบนะรสสตรอเบอรี่อ่ะเออมันก็สวยดีนะดูดิสวยมากๆเลยอ่ะตรงนี้ขาดไม่ได้เลยกะว่าจะมีแยมเนาะก็จะเป็นแยมรสสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ดีมากนี
ฮ่าอุ้ย่น่ากินแล้วทากับอะไรอ้อมไม่เห็นมีขนมปังให้ทาเลยอ่ะ
เอ้ยมีขนมปังอยู่นี่ไง
หาไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
ขนมปังฝรั่งเศสมาเป็นเศษๆ
ว้าวขนมปังฝรั่งเศสอ่ะอุ้ยก้อนเบลเลอร์เลยไม่เห็นมาเป็นเศษๆเลย
นี่ไง มาเป็นเศษๆจริงๆนะ
ก้อนเบลเลอร์จะหาย
นี่เครื่องชงกาแฟ
หานี่รสชาติแห่งความเป็นผู้ใหญ่
ของมันต้องมี ใช่เผื่อเบนเขาอยากกินกาแฟกาแฟนะ
ไม่ต้องเบนหรอกพี่เคนนี่แหละจะกินละ
เพราะว่าเบนเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้ค่ะเราก็สร้างบ้านให้เบนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าเนาะ
โอ้ยังสวยอะดูดิสีพาสเทลพาสเทลเหมือนแตงโมเลย
นี่เราก็ตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะก็ดูจากทางเข้าบ้านนะเราจะปูราดหินแบบนี้เนาะ
ก็อ้อมก็ดูดิตรงไหนไม่เหมือนแตงโมเอาปากกามาวงเลย
เหมือนทุกตรงใช่เปล่า
เขียวๆก็เหมือนเปลือกไงสีแดงชมพูก็เป็นเนื้อดิขาดแต่เม็ดนะ
อันนี้ก็จะเป็นรอบๆบ้านเนาะเนี่ย
หรือนี่สายพันธุ์ใหม่ไม่มีเม็ดอ่ะ
ก็จะมีหน้าต่างเยอะนึงสายพันธุ์ใหม่เหรอเฮ้ยต้องเป็นแตงโมสีเหลืองดิชอบเปล่าไม่เคยกินนะเคยเห็นแต่ไม่เคยกิน
แล้วก็นี่พี่เคนลอยหิน ทางเดินมาแล้วด้วยนะ
นี่เข้ารั้วก่อนเพื่อความปลอดภัยอยู่ในรั้วก่อน
อ่ามีใครอยู่ไหมครับสวัสดีครับ
อันนี้โซนนั่งเล่นหน้าบ้านเนาะโอเคแล้วก็กดออดเราจะมีกระถางดอกไม้อยู่หน้าบ้านด้วย
อ๋อไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยดีจุง
อันนี้เป็นโซนที่แบบว่าอยาก survivor เนาะเราก็จะวางของที่เตรียมไว้ survivor ไว้ด้วย
แล้วก็ปรุงยาด้วย
นี่เราก็จะเป็นโซนโต๊ะอาหารของเราไว้สำหรับสังสรรค์นะเผื่อเบนเขาอยากมาสังสรรค์กับเพื่อนไงอย่างเจ้าทอมเป็นต้นใช่เปล่า
โอ้โหแล้วอาหารเยอะขนาดนี้จะกินยังไงหวัดไหวเนี่ย
ต้องไปตามแมวทอมมาไง
ไหนแมวทอมอ่ะ
นั่นไงอยู่นู่น
อาจีอ้าแมวมาจากไหน
น้องอยู่นู่นแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแยมกับขนมปังนะคะแล้วก็โซนห้องครัวทำกับข้าวด้วยเนาะ
อ่ามาเดี๋ยวเชฟกระบี่มือหนึ่งจะทำให้กิน
โอ้โหแค่คิดก็หนาวแล้ว
นี่ต้องล้างมือก่อนนะนี่เปิดหาวัตถุดิบด้วยเอาอะไรดีอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวมันกินไม่ได้สักอย่างอะพี่คิน
ใส่โยเกิร์ตได้ดีไหม
ตีมกรีกแล้วอ่ะแล้วโซนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนไว้สำหรับเล่นเกมของเบนเขาค่ะ
เฮ้ยนี่โซนนี้สำคัญสุดเลยนะไม่มีเล่นเกมไม่ได้เลยนะนี่
ไม่มีก็จะลงแดงใช่เปล่า ของมันขาดไม่ได้ใช่ไหม
นี่เลยเปลี่ยน background จอได้ด้วยแล้วเปลี่ยนสีไฟ อาร์ จี บี ก็ได้ด้วย
อ๋อเปลี่ยน background จอได้อะเนาะเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองเปลี่ยนเลยนะอันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นไว้สำหรับนั่งดูทีวีของเบนเขานะคะ
เออแต่ว่าแต่ว่าทีวีอ้าวมันเปิดไม่ได้อะพังแล้ว <laughs> ไปทุบหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้จ่ายค่าไฟ
อาจื๋ยโอ้ไม่
วางไว้เก๋ๆอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะแล้วก็แบบ
แล้วก็มีโซฟาด้วย
นั่งเล่นได้เนาะใช่ไว้สำหรับนั่งเล่นเบื่อๆดูวิวนะนี่แล้วก็ตรงนี้ค่ะอยากฟังเพลงแบบเบาๆก็มาตรงนี้ได้เนาะแบบชิลๆนะ
แต่ว่ามันพังนะเปิดไม่ได้
นี่ไงน้องแมวทอม
ฮะไว้น้องแมวทอมมาจากไหนเนี่ย
ตัวอะไรนิดเดียวอยู่นี่กันนะ
มันอยู่เป็นเพื่อนเบนเหรอ
ก็มันเป็นของพี่เคนไงพี่เคนไปแบบว่าเลี้ยงมาใช่ไหม
น่ารักใช่ปะล่ะ
พี่เคนตั้งชื่อว่าทอมใช่ไหมเขาเห็นอยู่
ใช่แล้ว
นี่แล้วก็นี่โซนโปรดของเขานี่โซนของน้องหมาเบน Talking Ben
โอ้โหนี่ iconic นะ
เดี๋ยวเรารับโทรศัพท์เลยเนี่ย
ใครจะโทรมาอ้อมสั่งพิซซ่าเสร็จยัง
โทรมาทวงหนี้
อาจี
โอเคเดี๋ยวก็จะให้เบนเขานั่งตรงนี้นะคะเป็นโซนประจำของเขาเนาะ
แล้วก็นี่ตู้ก็เปิดได้เช่นเคย
เป็นที่ประจำเลยนะ นี่ตู้เก็บของ
เสียดายลูกเลิกไม่หมุนน่ะ
<laughs> แล้วก็โซนด้านหลังสุดค่ะเราก็จะวางกล่องเก็บของเอาไว้นะคะ
ใช่แล้ว
ไว้เผื่ออยาก survivor เนาะ
แล้วไว้เก็บของได้ด้วยเนาะ
นี่ก็จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะแบบว่าอยากมาอาบน้ำล้างมือล้างหน้าเนาะ
ว้าตาบอดอ้าวไปแล้ว
แบบว่าช่วงโควิดแบบนี้เราต้องอาบน้ำล้างมือบ่อยๆใช่ไหม
ไม่กล้าแอบดูเดี๋ยวเป็นตากุ้งยิงนะ
<laughs> อาบทั้งชุด costume แบบนี้เลยละกันอ่าโอเคสดชื่น
แล้วขนมันจะแห้งไหมนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรสลัดสลัดเดี๋ยวมันก็แห้ง
โอ้ไม่จะมาสลัดแถวนี้นะ
ขอเวลาสลัดแป๊บ <laughs> ไปดูระเบียงแถวบ้านกันดีกว่าระเบียงหน้าบ้านระเบียงหลังบ้านแล้วนะคะ
ว้าสวยจุงธรรมชาติ
นี่มาสำหรับเล่นหมากฮอตหรือหมากรุกก็ได้นะตรงนี้
นี่เลยมานั่งกันดีกว่า
อันนี้มุมอาบแดดของเรานะ
ฮ่า สบายจุง
<laughs> ไว้สำหรับอาบแดดใช่เปล่า
อู้เปรียบ
โอเคค่ะวันนี้เราก็สร้างบ้านให้น้องหมาเบนไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบน้องหมาเบนแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปแล้วแหละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย